ใจ เป็นยังจะว่าบนใจวะสิ การกระทำบางทีภายนอกเรามองอาจจะไม่ดี ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะ เนี่ยผู้สวง ผู้ใดขอพิบา ไอ้พิบา เนี่ยผู้สวง ไอ้ก็ว่าเนี่ยผู้สวงพิบา สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยผู้สวงตำรวจจับแล้วมาวัดมหาพุทธาราม ผู้ขา เป็นนี่ หลวงพ่อพระเทพวรมุนี แล้วมูต้องจับมาแล้วว่าหนังว่ามูต้องเป็นบาต้องเอาหัวแล้วเป็นบ้าอยู่ก็จับพี่บ้ามาจากไหนมึงบ้าก็พี่บ้าตัวนี้ว่าบวชทุ่มนี่ แล้วก็นั่งอยู่เฉยอยู่หงมะขาม อยู่หงมะขาม อ่าใกล้ๆก็กุฏิเนี่ยพอจอด นั่ง โอ้ย ก็ขอไปให้เขาแหกขึ้นนะเว้ยสันติโตเขาเข้า มันถือว่าใช่ที่เขาแล้วก็ไล่ตำรวจหนีบอก ไม่ทราบกี่บาทเนี่ยมันก็หัวแล้วเป็นบาท แล้วมึงนั้นเป็นเรื่องของเราเป็นอย่าง เราไหนเนี่ยปูสวง เรานุ่งผ้าขาว ผ้าสบงเนี่ยเราผ้าขาวมานุ่ง แล้วผ้าจีวรผ้ามหง ผ้ายามได้หน่อยหนึ่งขั้ว เอาเขาไปเรากินเนี่ยแล้วก็นั่งที่เขาแล้ววานให้หมากินเนี่ยวานให้ใจกินเนี่ยยัดใส่ปากเจ้าของนี่ ไอ้บอกกี่บาทละวะ แล้วข่อยยังว่ากี่บาท บัดพ้นทุกชายเป็นยังไงบ้าง หลวงปู่สวงเป็นพระอรหันต์ อรหันต์ เป็นพระอรหันต์ เมื่อหลวงปู่สวงมรณภาพ มรณภาพ ไปเผาเขาแผ่เขา เขาก็เฮ็ดคือๆหรอกไปเผา เขาเผานี่เพิ่นเราเพิ่นบ่เห็น ตรงตรงเจ้าเผาเผานี่บ่เห็น อะไรกองพอนขืนเนี่ยพอพูดเป็นเพลงไปกองพอนขืน พระไปสวดกุศลาให้เจ้าสวดที่สวดสื่อกะ ดูดูด ผลสุดท้ายเนี่ยผู้สวดบ่หมาย มองหมายจะเขาอรหันต์เอาหมวกก็คือเกิดขึ้นเชี่ยวสาบาทคนเรียนตับกันเป็นเชี่ยวเสีย เรียนตับกันไปหวาน เป็นอย่างบาทนี้ เราอย่ามองคนในรูปลักษณ์ภายนอก ต้องแค่จิตใจเป็นสิ่งงามจิตใจเป็นสิ่งดี นี่ตัวนี้ว่าเสริม เสริมอย่าง เสริมอาจารย์ใหญ่คือเราเสานี้ เพิ่นเรามือเสานี้เลยเพิ่นเพิ่นสอนเรามือเสานี้เลย อย่าไปหัวซา เด้อ อย่าไปหัวซา ผู้ใดสิเฮ็ดจังไดก็เอาตัวนะให้ละมลทินออกจากของให้ได้ ยังมือในว่าให้ฟัง ละมลทินเก่า มลทินเก่าเลยให้ละละความโกรธจะไปถือไปซ่า อยู่ร่วมกันกับ ธรรมะ อันใดก็อยู่ที่ตัวเฮานี่เลยเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ปฏิบัติธรรมรู้ได้เฉพาะตน เมื่อเราปฏิบัติดีแล้วย่อมให้ผลได้บ่จำกัดกาลบ่จำกัดเวลา บ่จำกัดกาลเวลา แล้วก็น้อมมาใส่จิตใส่ใจเจ้าของ นะอย่าสิไปหัวซ่าผู้อื่น หัวซ่าเจ้าของนี่มาบึงเจ้าของ มาซ่อมเจ้าของ คำว่าทุดงคุตังคะก็คือมากำจัดมาบึงเจ้าของมาซ่อมเจ้าของมาฝึกเจ้าของมาหัดเจ้าของ มาฝึกมาหัดเจ้าของ นี่ความหูเต็มพุ่งเรื่องปากโบราณเพิ่นว่า สอนเจ้าของบ่ได้ไผสิยอกว่าดี แม้นจะมีความหูผ้าโลเห็นบ่เมนความหูทองเป็นผ้าความบาทองเป็นดิน เดี๋ยวนั้น คำโบราณโบราณมมาสอนเต้าแต่ก่อน มามาคือบึงแม่นความขึ้น สอนเจ้าของนี่ดีกว่า ไม่ต้องไปสอนผู้อื่น เพราะว่าคนเฮามันไอคิวมันบ่คือกัน ความหูความสามารถมันบ่คือกัน พระสงฆ์องค์เจ้าเฮาบางท่านบางรูปบางองค์ครูบาอาจารย์มีหู หู หูหูธรรมะ พระทหาร มุ่นมาหมดสู่ เมื่อไปถึงบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ถวายสิบถวายพระทหารพาคุณเจ้ามาบวชหรือยัง พระพุทธเจ้าว่ายังอยู่องค์หนึ่ง ยังองค์หนึ่งบ่ทันมา หมู่บ่บอกเรา บ่ทันมายังอยู่องค์หนึ่ง เศรษฐีก็เลยให้ คนใส่จะไปนำบึง ไปนำบึง เมื่อไปถึงพระเชตวันมีแต่ พระเต็มวัด เราแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เห็น มีแต่พระองค์ใดน้อจุลภัทถุ สมมีแต่พระย่างไปสวนๆโยหลุดเต็มวัด เลยไปหากลับขึ้นเมื่อ ให้เจ้ากลับไปอีก ไปรายงานเศรษฐีเศรษฐีว่าพระพุทธเจ้าครับจะกลับไปอีกให้นิมนต์พระท่านจุลปฐก ให้ออกสื่อ นิมนต์พระพุทธเจ้าจุลปฐก ไปฉันภัตตาหาร รับสังฆทานบ้านเศรษฐาปิติกาเศรษฐี ไปบ้านแล้วก็เห็นพระไปเซลๆอยู่เฉยแหละ แล้วก็เลยห้องขึ้น ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าจุลปฐกไปฉันภัตตาหาร พระมวลเสียหมดยังพระองค์เดียว ยังพระองค์เดียวตัวนี้เพิ่นว่าไว้ ศึกษาหาอ่านนี่ตัวนี้ก็ ว่า คนเฮาอยู่วันใดอยู่ที่การปฏิบัติ อยู่ที่การปฏิบัติ ปฏิบัติได้หน่อยได้หลายก็อยู่ที่เจ้าของนี่แหละรู้ได้เฉพาะตัวละน้อมนำมาใส่จิตใส่ใจนี่คุณของพระธรรม ที่ทางเฮาทั้งหลายได้สวดสรรเสริญนะ แนะนำผู้อื่นมาประพฤติปฏิบัติตามเมื่อหูเมื่อเห็นแล้วก็สวกชวนผู้อื่นมาเฮ็ดมานำมาปฏิบัตินำคือกันกับอาจารย์ใหญ่จ้าเฮา เพื่อนไปพอไปเห็น ไปพอไปเห็นแล้ว สักส่วนผู้อื่น สักส่วนหมู่เฮานี่มา มาปฏิบัติเบิ้งมาเฮ็ดเบิ้ง เฮาจะค่อยได้มาตาม ตามห้อยธรรม ของครูบาอาจารย์ตามห้อยตีนครูบาอาจารย์ปฏิบัติแต่มันสิได้รอยได้หลายนั่นอยู่ที่ตัวเจ้าของ ประเมินบ่ได้ใครเป็นคนประเมินบ่ สิได้บุญหน่อยบุญหลายได้การปฏิบัติได้ความภูมิใจดีใจปิติปราโมทย์เกิดขึ้นในใจอยู่ที่ใครใครประเมิน เจ้าของนี่ล่ะประเมิน อย่างน้อย ไม่ไงก็สิประเมินกูสิได้ประพรมอยู่จักหน่อยนี่ กระเป๋าก็ได้ไปแล้ว เสียก็ได้ไปแล้วตัวนั้นมันเห็น ตัวนั้นมันเห็น แต่ประเมินใจนี่เขาประเมินบนไหนมันสิได้ ประเมินใจเจ้าของเด้อ ประเมินใจเจ้าของ กูมายางนี่หลายมือแล้วนะ ความโกรธกูลาได้บ่ ความโลภกูลาได้บ่ ความตนีกูจาคาได้บ่ ความลบหลู่ กูละได้บ่ กูอ่อนน้อมถ่อมตนบ่เคารพบ่ มักอวดมักอ้างกูละได้บ่ มักโก้มักงามกูละได้บ่ มาพิจารณาเจ้าของวันนี้ ตัวมูนี่เป็นมลทินเฮามากำจัดมลทิน กำจัดกิเลสกำจัดบาปออกจากใจเจ้าของ กำจัดความบ่ดีบ่งามออกเฮามาละมาล้างมาสะมาสางเจ้าของมาประพฤติปฏิบัตินี่ละ ก็ให้มันได้ บ่ได้น้อยก็ให้มันได้หลาย นะคันมันบ่ได้หลายทอเพิ่นก็ให้มันได้จักทอขี้เล็บดิ จักทอขี้เล็บนี่ก็ยังดีเด้ ทอขี้เล็บได้อีหยัง ได้มาย่างแล้วเนาะ จะได้หยังล่ะพ่อใหญ่ กูก็ได้มาย่างแล้ว คือโยมถามมึงอ่าถามอาตมา เป็นหยังอย่าบ่ขี่รถไปหัวกันนี่ก็กูไปจากหยังวะ มันก็สิมาอยากหยังนำกู รถก็มีอยู่ก็เป็นหยังอย่าบ่ขี่ไปน้ำมันมันสิจักบาทก็จังว่ากูจักหยัง ก็ความพอใจ เรามาด้วยความพอใจด้วยศรัทธา บ่ได้จ้างบ่ได้บายบ่ได้บังคับมาเลยมาโดยใจเจ้าของ ความศรัทธาของเจ้าของนี่ละมา ฉะนั้นให้เราเฮารักษาตัวนี้เด้อ ศรัทธา ศรัทธา เฮามาด้วยศรัทธาไปด้วยศรัทธาศรัทธาต่อพระพุทธศรัทธาต่อคำสอนพระพุทธเจ้า ศรัทธาต่อการรักษาศีลศรัทธาต่อการประพฤติปฏิบัติของเฮานี่แล้วเพื่อหวังอันใดความหวังของเฮาก็คือเกิดบุญเกิดบารมีเกิดคุณงามความดี ที่เฮาจะต้องอาศัยเสบียงเฮามาดีพอมีบุญแล้วเฮาสิอยู่ดีมันต้องมีคุณ เราจะไปดีมันจะต้องมีทุนมาหาทุนใส่ตัวเอง เฮามาหาทุน ทุนเพื่อให้มันหลายขึ้นให้มันเพิ่มให้มันเติมให้มันเสริมขึ้น ขึ้นไปบันไดขึ้นไปก็คือกับตาเฮาได้ศึกษาหาอ่านได้เรียนรู้ได้ยินได้ฟังแล้วนะ ผู้เพิ่นห่างเพิ่นมีเป็นเศรษฐีกระดุมพี่เพิ่นหยังเพิ่นจะคอยห่างคนมีก็พอเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ชาติก่อนปางหลังนี่เป็นความเชื่อเฮาเฮาได้เชื่อเฮาได้ยินเฮาได้ฟังมาแล้วพระพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารกี่ภพกี่ชาติเพิ่นสร้างบารมีหลายกรรมนับชาติ แต่เฮาก็สิพอเอาเจาะซ้ำนี่ก็สิอยากให้มันบรรลุมันก็บ่บรรลุล่ะเนาะ บ่บรรลุก็มันทะลุก็สร้างมาเถาะ เอาซ้ำนี่ละ ให้มันสิดึกเราได้สิเศร้าได้บัด เอาเอาสู่มุงฟังเนาะตามประสมภาษาคอยดอกว่า หลวงพ่อผู้พี่วีนมังคาดข้างละ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศล ครับครูบาอาจารย์ออกตนญาติโยมแม่ขาวสุขุสุคนนะพ่อขาวก็ดีนะญาติโยมชาวบ้าน ที่มานั่งรวบมารวมมาเอาบุญกุศลนำกันขอให้มีความสุขความเจริญในศีลเจริญในธรรมนะคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของครูบาอาจารย์เขานำไปปฏิบัติเพื่อกำจัดอาสวะกิเลสสมุจเฉทปัญหาออกจากจิตจากใจของเฮาให้มันลดหน่อยถอยลงถึงมันบ่มืดก็ให้มันยังหน่อย นะเพื่อสั่งบารมีสั่งคุณงามความดีจริงๆขึ้นไปทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับได้ คุกเข่าได้กราบ ท่านพระครูนะครับ จะหน่อยก็สิได้อยู่ดอกยายผ้าห่มอดเอา อ่า อย่าให้พระท่านกราบก่อนเด้อ อ่า พร้อมกันนะครับ กราบ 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 อ่า ต่อไปญาติโยมพนมมือ อาตมาก็มีแต่สิไอ เอากราบ กราบ กราบ
ฮะ คือลงไวแท้ ฮะเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวสิเทศต่ออีกอยู่ ยาย สิฟังเทศหรือสินอน ฮะ นอนก็ไปนอนซะดีล่ะ โอ้ย พระครูเพิ่นก็เมื่อยก็ ก็เลยเทศบ่ดนปกติเพิ่นสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงพุ่นใดคัดค่ายถึง อันนี้สงสัยค่ายบ่ถึง เอาใหม่ว่าใหญ่เฮ็ดต้นเงินไว้ตั้งกลาง มาเสียบอยู่เลยเสียบอยู่เลยพระครูก็บ่ลงง่ายแล้ว เทศไปเรื่อยๆจังซั่นบ่ใหญ่ เอา กาคงจะไม่เทศไม่อะไรหรอกสงสาร ให้คุณยาย พักผ่อนซะ ก็อยากเทศอยู่เลย แต่ว่าเมื่อย ย่างคักย่างแหน่มื้อนี้จักโลไหม เมื่อวานนี่ยี่สิบ มื้อนี้ก็ สิบแปด สิบเก้าโล แต่ว่ามื้ออื่นย่างบ่หลายดอกยาย มื้ออื่นนี่ เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวความลับจะแตก บอกบ่ได้ แต่ว่ามื้ออื่นเท่านั้นเท่านี้กิโลเด้อยายเด้อเต็มรถต่ำ คุณยายนี่คือหูจักขวมแท้ว่ะ เอาเอาแจกพระก่อนไหนท่านไหนจะเอาผ้าห่มยกมือขึ้น ก็จะเอาถุงนอนมันมีถุงนอนบ่แม่นบ่ เอา พระเอาถุงนอนซะเนาะ อ่าพระคุณเจ้า เอาถุงนอนให้พระหรือสิเอาผ้าห่มบ่ มันหนักเลยผ้าห่มเนี่ยเฮาบ่ได้ฝากของคือแม่ใหญ่เด้แม่ใหญ่ฝากของเด้ ของอะไรก็ขึ้นรถหมดเด้แม่ใหญ่นะ บ่ได้สะพายคือเฮาเด้ สามสี่กระเป๋าก็ฝากรถหมดเด้แม่ใหญ่นั่น ปาดคือว่ากูคักเลย กูแบกเองซะบ่ว่าติ แบกจังได๋ล่ะมันหนักขึ้นเลยหนักขึ้นเลย พออย่าตอกเราว่ามื้อแรกบ่หนักปานใดอาจารย์มื้อสองมื้อสามหนักขึ้นมาเลยหนักขึ้นมาเลย ย่านได้ตรวจกระเป๋าอยู่ มันมีอีหยังอยู่ข้างในเนาะยาย เอานั่นก่อนเอา เอา อ่าเอาพระก่อนเฉพาะพระก่อนเดี๋ยวมันจะ ใครจะเอาถุงนอนยกมือขึ้นนะครับ ทีนี้ท่านก็ไม่ต้องนอนนะครับให้ถุงมันนอน อ่า